ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าจากรูปถ้า พี คิว นะครับขนานกับ อาร์ เอส จงหา อาร์ ที เอส อ่ะเวลาทำเนี่ยให้นักเรียนเขียนให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรมันขนานกับอะไรนะครับ พี คิว พี คิว คือตรงนี้นะครับ เขียนให้เป็นสีแดงไปเลยขนานกับอะไร อาร์ เอส ก็คือตรงนี้นะ ปึ๊บลากมาแบบนี้เลยนะเขาให้หาอะไร อาร์ ที เอส เวลาดูดูดีๆนะเริ่มตรงนี้นะ อาร์ ที เอส แสดงว่ามุมที่อยู่ระหว่างอะไร อาร์ ที เอส มุม T คือมุมตรงไหน มุมตรงนี้นี่เขาให้หามุมตรงนี้นะครับสีแดงที่ครูเขียนเอาไว้ มามาดูกันนะครับจากตรงนี้เนี่ยไอ้สองอันนี้มันขนานกันถูกปะเออ เราลองดูนะถ้าเส้นตรง ที เอส เนี่ยมันตัดผ่านโป๊ะแบบนี้นะครับ มันตัดผ่านแบบนี้นะนักเรียนจะค้นพบว่ามุมนี้คือมุมอะไรมุมแหลมถูกปะ เราก็ไปหามุมแหลมฝั่งตรงข้ามก็คือมุมด้านนี้ใช่ไหม มุมด้านนี้ก็ต้องอะไรด้วยเจ็ดสิบองศาหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามันคือมุมอะไร มุมแย้งนะครับมุมแย้งเท่ากับเจ็ดสิบองศาเอาละพอเห็นแบบนี้เริ่มง่ายแล้วถูกปะเขาให้หามุมตรงนี้ใช่ไหมเขาให้หามุมตรงนี้ครูให้เป็นมุมครูให้ชื่อมันทีละกันนะครับ สังเกตไหมนี่คือเส้นตรงถูกป่ะฉะนั้นสามสิบบวก t บวกเจ็ดสิบจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครูก็จัดการบวกเลขเลยนะครับอ่ะมาบวกข้างล่างนะ เอาสามสิบนะครับบวกกับมุม t นะครับบวกกับอะไรเจ็ดสิบองศานะครับจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุม t นะครับบวกกับเท่าไหร่เอาไอ้นี่กับไอ้นี่รวมกันนะครับเป็นหนึ่งร้อยองศา ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่เหลือก็ไม่ยากนะครับแก้สมการหามุม t ออกมาก็ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับลบกับหนึ่งร้อยองศาฉะนั้นมุม t ตอบได้เลยนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นแปดสิบองศาเราก็ได้มุม t ออกมาแล้วนะครับสังเกตนะครับโจทย์ประเภทนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อ่าได้แล้วนะอ่ะมาเขียนตรงนี้เติมนิดหน่อยว่าไอ้ t ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะมีค่าเป็นแปดสิบองศา โอเคสรุปเราก็ตอบข้อที่เท่าไหร่ตอบข้อที่สามนะครับแปดสิบองศา